มันถามบักเถิด บอกบักเถิดเช้าตัวเองไปบอก
เธอไปตอนใด
เออมันว่าไปตอนใดมันว่า
เธอเลยเห็นข้างแน่บ่
เอาก็เห็นข้างแน่แล้วในเฮือนเขาดึงผักกระตูกับ
เราขึ้นเฮือนเจ้ารถ
เออ
อื
แล้วก็ไปขึ้นเฮือนโหอยู่ใกล้กันนั่นแหละร้านเขานะ
เขาบ่ให้บ่
เขาก็ให้แล้วจะว่าปบมานี่
อืม
ว่าแต่เคยดึงนะขึ้นรถบ่
โอ้
อืม
ก็ถึกดึกน้องอยู่หั่นแหละตอนแรกงันไปแหละเขาให้ ให้เลยหนีออกมานี่ เข้าเมื่ออีก วัดอันสิแจ้งนะเขาเมื่ออีกสามโมงนะ
อืม
อืม
บ่ได้เมื่อได้ป่ะบ่ได้เข้าได้ป่ะเขามาบอกมันบักเถิดนะหันในเฮือนนะ
อืม
อันคาราเบิงแล้วแมลงแล้ว
มันถามบักเถิด บอกบักเถิดเช้าตัวเองไปบอก
เธอไปตอนใด
เออมันว่าไปตอนใดมันว่า
เธอเลยเห็นข้างแน่บ่
เอาก็เห็นข้างแน่แล้วในเฮือนเขาดึงผักกระตูกับ
เราขึ้นเฮือนเจ้ารถ
เออ
อืม
แล้วก็ไปขึ้นเฮือนโหอยู่ใกล้กันนั่นแหละร้านเขานะ
เขาบ่ให้บ่
เขาก็ให้แล้วจะว่าปบมานี่
ว่าแต่
อืม
ว่าแต่เคยดึงนะขึ้นรถบ่
โอ้
อืม
ก็ถึกดึกน้องอยู่หั่นแหละตอนแรกงันไปแหละเขาให้ ให้เลยหนีออกมานี่ เข้าเมื่ออีก วัดอันสิแจ้งนะเขาเมื่ออีกสามโมงนะ
อืม
อืม
บ่ได้เมื่อได้ป่ะบ่ได้เข้าได้ป่ะเขามาบอกมันบักเถิดนะหันในเฮือน
อืม
อันคาราเบิงแล้วแมลงแล้วเห็นแมลงเจ็บแล้ว
บอกบักเถิดก็บอก เมื่อเช้านี่มันบ่ได้ไปนะ ไปตอนไหนวะ
เสือกข้องคอพัว
ผูกไว้เด้อวันนี้บอกเลยผูกไว้โลดอย่าให้มันอย่างกันอย่างนี้
เจ้าไปบอกอยู่พุ่น
เขาที่ไหนไล่นี้เนาะ
เขาบอกมันเออ
โอ้
มันไปอันคืนนี่มันไปเฮือนในพุ่นเฮือนร้านเขาพุ่น
อืม
ไปดึงสังเฮือนเขามันรถล่างเต็มหมดน้ำตารางน้ำมันมันไปดึงซะอันนี้มันไปถอดซะยังจูดรถเขาได้บัดนี้
อ้าว
มันบ่ตายซะบ่เนาะ
สิจูดรถอีก
สร้าง
คนมาแต่นอนเออรถจักรจอดเต็มน้ำตารางเขาน่ะ
โอ้ยเนาะ อยากจูดของรถเขาเว้าไหนกันเนาะ
เยอะย่านแล้ว คนมาแต่นอน
อื
มันไปวุ่นไปวายน่ะ
ปุกบุลุก
ปุกบ่ลุก แนวมันแล้ว
บัดสิว่าเอ้าคือฮ้อนแท้ติเนาะ
เออ
โอ้ย
อะไรเลยเออ
เขาญาตะวัน
มันน่ะนี่ไหน
เมื่อเลยนะ
ไปตอนไหนบักเถิดว่ะ มึงไปตอนไหนเพิ่นถามกันดิกินข้าวในเฮือนน่ะ มึงไปตอนไหนกูบ่ได้ไปได้บักเถิดกูบ่ได้ไปได้บ่ไปนะไหนเห็นอยู่ จนญาติพักกระตูกันกับกูนี่บักเถิดดึงกันตัวเองว่ะคืนนี่ บ่บ่บ่ได้ไปบ่ได้ไปว่ะ เออเถียง กูบ่ได้ไปขึ้นเฮือนไม้มึงเด้อว่ะบ่ได้ไปขึ้นแล้วมาแล้วไปขึ้นคอยว่ะ พายพันหัวมาเบิ่งมันนี่ระวังว่ะว่าที่แหละเขาก็ได้
เออ
เจ้าก็เลยใจเนาะ
เออ ว่าบ่พังเขาให้แล้วเขาก็ได้
แต่ว่า ผัวน่ะบ่จักบ่เมียไปนะ
บ่ฮู้มันนอนบัดมันนอนมันก็นอนแล้วคนเนาะ
เอ อ
คือว่านอนแซ่บแท้
มันหลับ จักจังว่า เอามันเฮ็ดเรียกเมื่อยเดี๋ยวนี้แล้วบักเถิดนั่นเห็นบ่
มีเราเมื่อยแล้วพื้นเนาะอย่างลงตอกลงเตาตัดไม้ตัดหยังเด้
เออ เออ
แม่นเมื่อย
เออ
เมื่อยเลย
มันนอนบ่ได้ฮู้เมื่อแหล้วจะมันไปยามใด
แม่นแล้ว
อืม
เขามาไปเฮ็ดมันอะไรให้ผูกไว้คอยบอกผูกไว้บ่ให้อันนี้
อืม
เออ
บ่ให้ไป จากนั้นมันสิไปวุ่นไปไหว้ไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ของบ้านของเมืองอะไรเป็นโทษได้บาดนี่
เนาะ
เขาอันนั้นมอบแล้วได้พอบ้านเขาว่ามอบกับบักเทิดได้บาดนี่เป็นยังมาเลือกของบักเทิด
อ้
เขาบอกได้
เอาแล
าวงาน้เข้าแล้ว
ว
อ๋อ
บานนี่
งานเข้าข่าวเถิด
งานเข้า
อ๋อ
บ่เข้าแล้วถ้าบ่เฮ็ดผิดคันเฮ็ดผิด
เข้าได้
ก็
อ๋อ
พุ่นละจังเข้า
เนาะผัวเมียมันก็ต้องผู้นั้นต้องได้รับผิดชอบกันอยู่แล้วเนาะ
อ้าวหับแล้วบักเทิดเอามาเด้
แม่นแม่น ต้องได้รับผิดชอบอยู่แล้วจัง
บักเทิดบ่เอามามันก็บ่เป็นหยังมันก็เงียบ เขาบอกเลยเด้
อืม
ว่าเราถ้าว่าง่ายๆว่าทั้ง
เอ้าถ้าเราบ่วุ่นวายว่าซั่นเนาะ
คำมันดี อ๋อคำมันบ่วุ่นบ่
ทำอยู่แบบ
ถ้าเรา
วาย
ว่าคนออกรถจักรมาส่งข้างแน่เนาะเขาว่าเนาะ
อยู่ดี
เอามาส่งบ้านนี่เด้เขาบอกนี่มาส่งในบ้านนั่น
รถจักรขี่หยัง
แล้วไปวนเฮือนจักบ่ได้ถามเขาจักคนหนุ่มคน
ขี่หยัง
อ๋อ
เฒ่า
มีคนเอารถจักรมาส่งน่ะบัดนี้น่ะผู้เอามาส่งอยู่นี่น่ะคนในบ้านเอง
เออ คนในบ้านนี้ในตุ
อ๋อมีคนทางอื่น
มันต้องมีคนที่ว่าเอามาส่ง
มันมีคนอื่นมาส่งมัน
แม่นแม่นมีคนอื่นมาส่ง
คนอื่นขี่มา เขาพ่ออยู่พุ่น
อืม
เขาพ่ออยู่บนทางอันนั้นแล้วไฟแต่เขามาหาเห็ดเด้
ถ้าถามเราเราก็บ่บอกเลยมื้อเช้านี้เนาะ
อืม
บ่บอกแล้วมันก็อำ
เนาะ
มันเขาว่ามันต้องมีคนคนใดคนหนึ่งบ่ให้เราบอก
เลย มีคนมาส่ง
แม่น
คนมาส่งแล้วฮะ
อืม อย่าบอกว่ามาส่งในนั้นในนี้เขายันหายได้บาทนี่
มื้อหน้าเขาต้องถามจากปากให้รู้เรื่อง
อืม มาส่งนะ มาส่งฮอดบ้านคน
อื
อืม
ม
ฮอดอยู่ในบ้านขี่รถจักรมาส่ง
อืมอืมอืม
พวกมาหาเห็ดได้คนเฮือนใกล้กับข่อยแล้วเขาไปขายหน่อไม้ให้เขาอะไร
โอ้
เขามาลุดให้เขาบัดเขาไม่กินเขาตักให้ข้าวสารนั่นื
อ ม
อืม
เออทั้งบักเทิดกับเมียเพราะว่าข่อยนี่ลักเอาเงินเอาคำมัน บัดนี้เราซื้อพอได้ป้าได้เพียงเขาไปเมื่อค่ายให้ยังเขาก็บ่ค่ายให้ กบเก็บเขาก็บ่เมื่อให้ลองยานี่
อืม
ลองใดนี่
อืมอืม
บ่ขาย
เจ้าบ่ให้เลย
เขาก็บ่บ่ให้เลยเขาก็บ่เมื่อขายให้เลย กบเก็บก็บ่ขายยังก็บ่ขายให้
อื
ไปขายหน่อไม้หั่นนะ
ม
ทงหนึ่ง
อืม
สิบห้าพันก็พอขายแล้วเนาะ
แม่
แม่นหั้นแหล้ว
สองทงก็สามสิบเด้ภาษาหน่อไม้ซื้อๆ
แม่น
ก็ว่าแม่นี่รักกินเงินกินคำแหละ เออรักกินเงินกูแหละว่ะ
กินเงินแนวใด
เออขอพันรุดให้เขาเออคนใกล้กันบ่มีเขาเขาไปตักเขาให้
หน่อไม้ส่ำนั้น อืม
กายเขาละวะกินแต่ของหมู่
แม่น
แม่นแหล้
แล้ว
ขีบหนึ่งอัดหนึ่งเจ้าบรุษนั่นละวะ
ว
แม่น
เขาก็รุดให้ กี่ต้นกันแล้วเขาก็นะเออ
ให้ซื่อๆก็ยังให้เนาะเขาให้ซื่อๆ
ข้าวสารเขาก็ยังให้เลยจ้ะ
อืม
ทำอะไรมันก็โลละเลย
แม่น
เขาให้คอยนะจะสองโลสามโล เขาเห็นเรียกเห็นงานเขานอกเขาหนึ่งเขาให้คอยไปคนเอา
โอ
ของอยู่ของกิน
้
คอยให้เขา
เอา
ชุบพนันให้
แม่น
ว่าเอาเงินเอาคำไปแล้วขายหน่อไม้ก็ดี
อื
ภาษาหน่อไม้สื่อไผสิเอามาเมียให้เอามาเงินมาเอามาเงินมาใช้เงินนั่นขายหน่อไม้นะอีอ้อยเอามาอย่าบ่ได้
ม อ๋อยันบ่ให้
ยันบ่ให้เพิ่นนั่น เอออย่าบ่ให้เพิ่นนั่น
อันของไผไปหานะของเราบ่
โอ้ยเพิ่นนั่นแหละไปหา
อ๋อคำคำว่าเจ้าไปขายนี้
บักเทิดน่ะไปหาขอยเลยไปขายให้หาไปขายให้
อืม
เออทงหนึ่งสิบห้าอย่าได้ทงเช้า เขาพว่าทงสิบห้า
นั่นคือมันก็ต้องมีต่อกันแน่เนาะการชื่อกันขายเนาะ
เออสิบห้าแล้วเขาก็เออสิบห้าก็สิบห้าเลยได้บ่เคยได้อยู่ได้กินนำกันได้สัน
เออ
บ่มีข้าวเขาก็ตักให้เอายายเอ้ยข้าวสาร
อืม
เจ้าพันบ่หารแล้วบัดนี้ สิเอาเต็มอัน
อืม
หน่วยเต็มอันนั้นก็ดีบ่หาร
อืมอืมอืม
อืม
คนเคยได้กินนำกันได้ซะ
เนาะ
ทำบ่มีอันข้าวสารข้าวบ่มีอยู่นี่เขาก็ยังตักให้
อ๋อ
หน่อไม้ดำห้าพันกีบบ่อยากหลุด
อืม
เขาก็หลุดให้เขาเพราะว่าแม่นี่รักเอาเงิน
อืม
แล้วก็มันบ่ได้นั่นเลยอย่าเลยเขาว่าเด็ดขาดอย่ามาให้กูขายจะเถื่อเขาว่า เขาอยากไปขายไผกะยา
สมมุติว่าเราว่าเออคือเรา
อืม
คำว่าเราสิคิดว่าสิกลับเมื่อพุ่นเนี่ยเรา
อืม
อ่าตัดทางนั้นบ่เอาได้ว่าแล้วขอยอมเปลี่ยนยอมแปลงสิยอมอยู่นำเจ้าเนี่ยเจ้าสิว่าแนวใด
เดี๋ยวบ่ได้แล้วบ่หับได้
บ่ฮับบ่
เป็น
อย่ามันบ่ได้ดอก
ยันบ่
บ่ได้บ่
ยันมันบ่เป็นคือเก่า
ดัดบ่ได้ดอก บ่
บ่ฮับผัดอ้ายเทิดสิฮับเฮ็ดแนวใดซะ
บ่หับให้บักเทิดหับผู้เดียวมันให้มันเอามันหับ
<laughs>
ให้มันไปพุ่น
เออ
ไปอยู่พุ่น อยากไปอยู่ใช้กับไปตามใจมันให้มันไปเลือกไป
อืม
อืม
เฮ้ยมาคิดอย่างหนึ่งก็น่าเห็นใจอยู่เดะ
มันบอกเป็นตาเลย อืม
เขามักกัน
มักกันกับแมนอยู่ มักกันกับกุ้มไข่แน่เนาะ
อืม
อะไร
มัก
มักกันพมักความเป็นแบบนี้มันเห็นเลยได้สะสัวหรือดีกะ
เออ
เออเป็นตาเลยเด้
โอ้มักมักก็มาด่าแม่เขาได้เด้อ
เออ มักมาหาดาโมดาบ้านดาเมืองไงได้จะเป็นบ่
โอ
ว่าจะเอาเมียมาด่าแม่โพ
เออ้ มันแนว
หน่วยแนวเนาะ
อ๋อด่าฮอดแม่ย่าพุ่นติ
เออ ด่าแล้วมันสิสอเจ้าบ่
เอาแล้ว
ถ้าให้อัน
เออ
มีผู้เดียวก็ได้จังด่าได้
ด่าฮอดยาพอแล้ว
<laughs>
สมมุติว่ามีมีหลายคนมาด่าแต่แม่ย่านี่ก็ตายเลยเนาะ
เออ เออ
อื
เออคัน
ม
มันบ่พัง
สมมุติว่าอ้ายเทิดรับผู้เดียวนี่ได้เนาะ
อืม
แต่ว่าบ่ให้อยู่เขตนี้
อืมอยากไปอยู่ใช่ก็แล้วแต่มัน
สมมุติมีคนอยาก
อยากเมื่ออยู่บ้านเขาผลก็เมื่อ
สมมุติมีคนอยากซื้อดินดอนตอนหญ้าให้เด้แล้วซื้อให้แถวนี้แล้วสิให้เราอยู่บ่
ก็แล้วแต่เขาอ่ะนะ บ่แล้วบ่จักแล้วอันนั้น
นี่ต้องถามบ้านถามเมืองบ่
เขาบ่หับแล้วต้องทำผู้อื่นพอแล้ว
โอ้แต่
อืม
หาบ่อนอื่นพอแล้ว
ว่าให้อยู่ดินดอนตอนหญ้าเจ้านี่บ่เด็ดขาด
ไปซื้อบ้านอื่นแถวเนี่ยบ่ได้อยู่ดอก
อืมคัน
อยากไปอยู่ทางใดก็ไป
โอ้
เขาหมักเนี่ยนะเขาไป
เว้าง่ายๆบ้าน
อืม
เออ
เมือง บ่ให้อยู่เนาะ
เออ
ถึงเขาสิมักฮักกันแม่นให้เขาหนี
เออเขานี้อยากไปอยู่ใช้ก็ไป
ไปซื้อบ่อนอื่นแล้วซื้อ
อยากอยู่ใช้ก็อยู่แล้วแต่
อื
เอ
ม
มันมันบดด้วย
อ อาๆๆถือว่าพอสมควรเด้อนี่เนาะ
พอเท่าแล้วเมื่อเอาอัน มุ้งแล้วฮะ
ถือว่า
เออ
เคร่งครัดเติบนะเนาะ
อืม
อืมโดยโดย
เขาบ่หับแล้ว
ฮะคันซั้นก็
เถิด
สิได้จบคลิปแล้วได้
เออ
แม่น
ถามเรื่องราวอยากฮู้ให้ค่อยก็ได้
เออ เออ
อยากรู้อยากปากแม่
เออ
ของเท่าเทิดเนาะ
อืม
ข้อยก็บ่จักคือกันแหละข้อยก็มาครั้งแรกข้อยก็บ่ได้รู้จักว่า
อืม อืม
อืม นี่แหละเพิ่น
ฮะ
เออ
ก็ได้
ไป
เดี๋ยวปรึกษากับทีมงานก่อน
เออ
เนาะ
อืม
นี่แหละ เจ้าก็อยู่นี่ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหลานเจ้าบ่
เออ เรียกร้านแล้วแม่อันไปรับจ้างนะฮะก็ไปนี่
อ๋อ ไปรับจ้างอยู่ใช้อยู่เมืองไทย
เทพอะไร
โอ้บัด
เขาให้มานะเขาเน็ตบัตร เอ็ม โอ ยู แล้วเขาก็ไปเลย
โอ้ไปกับผัวบ่
เท่าแก่เขาเห็ด ผู้เดียว
พอลูกแพทย์ให้ไผอ่ะ
แล้วบ่มีผัวติ
ผัวเราก็เยอะสมสนุกเด้เขาปะกันเลยนะ
อ๋อป้าเลิกกันก็เหลือแต่ปล่อยให้เจ้าเลี้ยงหลานสามคนนี้
อืม เออ เออ
อ๋อ
สองคน
อ่าบัดคนนั้น
ในลูกละ
ลูกเจ้าอ่ะนะอ๋อ
ลูกละ
เพราะว่า เจ้านี่ บ่าวเทิดนี่ก็ลูกอีกคนหนึ่งบ่หรือว่าพ่อ
ลูกพ่อหนึ่ง
อ๋อ
พ่อกก
มีจักคนลูกคนแรกเจ้านะ
ผู้เดียวนั่นแหละลูกเทิดนั่นแหละ
อ๋อคนนี้ก็ลูกก็พอนี้
คนนี้ลูกก็พอนี่
อื
พอนี่ได้หลายคนนะพอนี่นะ
ม
ของโมเด
ได้หลายคนได้สามเนาะ
ยาคมกินยาคมไปโอ้ยหลาย
สองบ่ อ้าวอยู่ไส
หกคนเจ็ดคนพอได้
โอ้เพิ่นไปทำงานหมด
เขาอยู่พุ่นมอน่ะก็อยู่อัตตปือผู้
อ๋อแบบว่า
เอาเมียอยู่ผู้
แยกกันไปเนาะ
เออ
เฮือนชานเฮาก็
มอน่ะก็ไปรับจ้างอยู่อัตตปือพอแล้วมันก็ได้ เอาเมียอยู่หันมันก็ผากมาให้อยู่เงินน่ะพอได้กินอยู่
อืม พอได้กินได้ใช้
ซื้อข้าวซื้อปลาเออบัดบ่ทันแล้วมันก็ผากให้
อ๋อ
มันก็ได้อยู่น้ำไหลอ้อย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่พออยู่พอกินอยู่บ่แม่
แต่กี้พอกินเนี่ยนี่ หน้าบ่หลายแหละก็บ่พอไปเห็ดหน้านั่นเห็ดหน้านี่
นาประมาณใดนี่นะ
ฮะ
นาประมาณใด
หน้าเขาตะกี้หลายแล้ว
บ่แนวนี้ตอนนี้นะ
ตอนนี้นั้นได้ตอนนี้แล้วเราเออกันนี่แล้ว
สำหัวนี่
หน้าลูกเออสำอ้อมนี่แม่นหมดเลย
อ๋อ
ลูกซื้อแม่บักอันนี้ซื้อ
อ๋อแต่ว่านาเจ้าเองบ่มีแบบว่าพ่อแม่ปันให้นะบ่มีบ่
บ่มี บ่มีแม่เขาก็ไม่ได้มี เขาไม่ได้มีแม่
อ๋อ อ้าว
เอื้อยน้องเขามาเลี้ยงที่สื่อเขาก็ได้แม่ใครตายแต่ยังน้อย
เจ้า อ๋อบ่แม่นเจ้าเจ้าก็บ่ได้เกิดบ่ได้เป็นคนบ้านนี้โดยตรงบ่หรือว่า
บ่ บ่ได้อยู่ในบ้านนี่
อ๋อ แบบว่าเพิ่น
อยู่สองคนละหาน้ำพน แม่คอยแม่เลี้ยงคอยตายแล้ว
อ๋อ อืม
อันนี้อยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเขาเอามาเลี้ยงชื่อ
โดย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 
อยู่น้ำมันนี่แหละเขาก็ได้ ได้ลูกเด็กพ่ออยู่น้ำแถวนี่แหละ
อยู่ไปก็ มาเป็นคนบ้านนี้เลยบัดนี้เนาะ
อ๋อมาอยู่นี่เลย
ได้ลูกได้ผัวก็อยู่นี้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เออ เออก็อยู่นี่แหละไม่ไปทางใด
อืม
อยู่แถวนี่แหละ
แม่นแม่นก็อาชีพทุกวันนี่เฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละวันนี่
เขาเมื่อนะ
แม่นเจ้าหั้นแหล้ว
ก็อยู่น้ำมันนี่แหละ อยู่ก็กอกแก๊กๆหาทองหาทานนี่แหละพอได้กิน
อ๋ออยู่กับลูกกับหลาน
ขอใหม่ขอยังเออมา
แบบไม่ตอกเอามาแต่ใช้นี่
ไม่ตอกคอน้ำเขาอะไรไปใหม่ไปตอกไปนี่
อื
เขาซื้อใหม่แล้วก็ไปเอาไปมัน
ม ที่ว่าเขาปะเขาทิ่มเนาะเราก็ไปเก็บไปตัด
มาเฮ็ด เออ เออ
มาใส่
เขาก็ไม่ได้มีรถรถอันนั้นรถเก่านั่นเพ่ลูกฮักอัน อันนี้ให้แม่อีอันนี้มันไปรับจ้างแล้วมัน
ซ่อมให้ ซ่อมให้
ซื้อให้ซื้อรถเก่าเขา
โอ
แล้วเท่าบ้านนาเทิงอันนี้ละมาวานเนี่ยหมื่นเก้าเนาะ
้ จักแหล้วข้อยก็บ่จักข้อยบ่เคยมาครั้งแรกข้อยก็ได้
หมื่นเก้าซื้อโคงสีเกียอันนี้
อื ม
เขาก็ได้บ่ได้มี
ซื้อหมื่นเก้าบ่คันนี้ติ
อืมพอให้ว่าฮะ
คันนี้ติ
เออคันนี่แหละ
อ๋อ
<laughs> ลูกซื้อให้
พอได้ไถหวยไถนาเนาะให้แก่หันแก่นี้
พอได้อันกินเออ เออ
อืม
บ่ได้มีดอกตะกี้ก็มีอยู่ให้นาตะกร้าผัด พอผัดเอากระเบื้องใช้เฮือนแล้วก็เป็นหนี้แล้วก็ขายนาน่ะ
โอ้ขายใช้หนี้เขา
เออใช่หนี้เขา เอากระเบื้องใช้เฮือนน่ะเด้ตะกี้โอ้ยหญ้าห้าหกร้อยโพ
อืม
มุ่งเฮือนนั่น
โดย
ขาได้อันกระเบื้องใส่นี่ละใครแน่ไปได้ ตัดตีนตัดมือเลยขายนาเลยนี่ยัง ก็หากินไปตามภาษาแหละ
โดยโดย โดยโดยโอเคเด้อแม่เด้อสบายดีเด้อโดย
เออ เออสบายดี